ผ่อนคุ้มกว่าเช่าจริงไหมนะจริงสิ
จริง
เพราะว่าแค่ 6 ใบเทาเท่านั้นก็เป็นเจ้าของคอนโดดีๆ แบบนี้ได้
ไฟ
Estate ขอแนะนำลุมพินีวิวอ่อนนุช 46 คอนโดที่ไม่ว่าจะ
คอน
BTS หรือ MRT ก็เดินทางสะดวก
ทั้ง
MRT ศรีนุชและ BTS อ่อนนุช
ส่วนกลางครบครัน
ฟิตเนสรปภร้านสะดวกซื้อและลานจอดรถ ขนาดห้องกำลังพอดี 26 ตารางเมตร 1 ห้องนอนและ 1 ห้องนั่งเล่น มีโซนครัวให้ด้วยนะ
ชั้น
วางทีวีก็ built-in มาให้ด้วยอะห้องนอนกว้างเวอร์ไม่อึดอัดเลย
ห้อง
เตียงขนาด 5 ฟุตก็เปลี่ยนให้ใหม่
ฟุต บิว
in อย่างลงตัว โซนโต๊ะเครื่องแป้งติดกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สำหรับใครที่ชอบทำอาหารเอง
สาม
เขาก็มีโซนครัว built-in เคาน์เตอร์ครัวมาให้อย่างดีเลยอยู่นะทุกคนเก็บอุปกรณ์ทำอาหารได้ชิวๆมุมโต๊ะอเนกประสงค์ตรงนี้ด้วย
กว้าง มี โซน
ระเบียงเขาก็พื้นที่กว้าง ปรับเป็นโซนซักล้างวางเครื่องซักผ้าได้เลยโดเลิศๆผ่อนแค่6ใบเถาเท่านั้นเพื่อนๆทำเลดีใจกลางเมืองแบบนี้หายากมากบอกเลย
คอน